หลายคนมักคิดว่าตัวเองเริ่มต้นทำอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่ก็ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง ถูกครับที่ผมเคยบอกว่าการเริ่มต้นเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าแค่เริ่มต้นแล้วมันจะทำให้คุณถึงเป้าหมาย แต่การจะไปถึงเป้าหมายนั้น คุณจำเป็นต้องเดินต่อไปเรื่อยๆ จนสำเร็จ และระหว่างทางนั้น คุณอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคเป็นร้อยเป็นพันครั้ง แต่ถ้าหากคุณไม่หยุดเดิน และก้าวต่อไปเรื่อยๆ ความสำเร็จอาจอยู่ในครั้งที่ หนึ่งพันหนึ่ง ก็ได้นี่เป็นการเดินทางครั้งที่สองของผม ซึ่งเป็นการเดินทางที่ไม่ได้แพลนไว้เลย จริงๆแล้วผมตั้งใจจะไปอีกที่หนึ่ง แต่ด้วยสถานการณ์และมาตรการต่างๆในช่วงนี้ จึงทำให้ผมไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้ และพยายามไปในที่ที่ไม่ค่อยมีผู้คน ผมจึงถือโอกาสนี้มากราบไหว้สักการะพระธาตุดอยแก้ว ซึ่งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภออมก๋อย และมันก็อยู่ใกล้กับที่ทำงานของผมนี่เอง แต่ผมก็ไม่ได้มีโอกาสแวะมากราบไหว้สักการะสักที และในสถานการณ์แบบนี้ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้ผมได้อยู่กับตัวเอง ผมจึงเข้าใจว่าบางทีในเรื่องราวแย่ๆ มักจะมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ บางคนโดนหัวหน้าสั่งงานให้ทำงานที่ตนเองไม่ได้รับผิดชอบ นั่นคือโอกาสที่คุณจะได้ฝึกทักษะใหม่ๆให้กับตนเอง บางคนโดนคนที่รักทิ้งแล้วจมปักอยู่กับความทุกข์ จงมองว่านั่นคือโอกาสที่คุณจะได้ทบทวนตัวเอง และพบเจอคนที่คุณต้องการหรือดีกว่านั้น บางทีหมึกปากกาคุณหมดตอนที่คุณกำลังเขียน นั่นคือโอกาสที่คุณจะได้ปากกาด้ามใหม่ บางทีรถคุณอาจจะเสียแล้วคุณจะต้องได้เอาเข้าอู่ จนคุณไม่มีรถไปทำงาน นั่นคือโอกาสที่คุณอาจจะได้รถใหม่ ในเวลาหนึ่งคุณอาจจะเจอเรื่องราวต่างๆมากมาย ที่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยดี นั่นคือโอกาสที่คุณจะต้องเจอสิ่งที่ดี หรือดีกว่านั้น ในทุกสิ่งมีโอกาสเสมอ ผม โน้ต ศิวกร ปันอ้าย